บรรยากาศการเดินประท้วงแสดงการสนับสนุนชาวอิสราเอลรวมถึงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ยังคงมีให้เห็นในหลายพื้นที่ทั่วโลก หลังความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสปะทุขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่นครริโอเดจาเนโรในบราซิล ประชาชนหลายร้อยคนถือธงและสวดมนต์เพื่อแสดงการสนับสนุนอิสราเอล โดยเดินขบวนไปตามถนนใกล้ชายหาดโคปาคาบานา เพื่อเรียกร้องสันติภาพและไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
É condenar o terrorismo, condenar de uma forma veemente e apoiar o Estado de Israel nesse momento. É, nós queremos que toda a sociedade civil condene o terrorismo sem nenhuma, que isso não tem nenhuma justificativa o que que aconteceu. A barbárie do grupo terrorista Hamas.
เช่นเดียวกับที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐ ชุมชนชาวยิวในเมืองลิฟวิงสตัน รวมตัวกันเมื่อวันอาทิตย์ แสดงการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซา ด้วยการถือธงชาติและป้ายประท้วง เพื่อเป็นการสะท้อนถึงเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลที่ให้คำมั่นว่าจะทำลายล้างกลุ่มฮามาส ขณะเดียวกันชาวปาเลสไตน์หลายพันคนในกรุงมาดริดประเทศสเปน รวมตัวประท้วงและประณามการโจมตีฉนวนกาซาของกองทัพอิสราเอล และแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวปาเลสไตน์
Que aplique todas las normas que ha aplicado con Rusia a Israel, porque en este momento no están haciendo absolutamente nada y no les importa Palestina. No han hecho nada más que decir, pobrecitos, no han hecho nada más.
ในเนเธอร์แลนด์ผู้ประท้วงหลายพันคนรวมตัวกันใจกลางกรุงอัมสเตอร์ดัม เพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา โดยการประท้วงเกิดขึ้นในขณะที่เยอรมนีและฝรั่งเศสสั่งห้ามการประท้วงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์หลังเกรงว่าอาจนำไปสู่ความรุนแรง ยังมีการประท้วงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในอีกหลายประเทศทั่วโลก ทั้งในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัสของสหรัฐ และกรุงออตตาวา เมืองหลวงของแคนาดา หลังอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอย่างรุนแรงเหนือฉนวนกาซา เพื่อตอบโต้การโจมตีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของกลุ่มฮามาส เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งฆ่าชีวิตชาวอิสราเอลราว หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน และทำให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตมากกว่า สองพันหกร้อย ราย